You want to see a cool trick?
มาชมวิวพี่น้อง พามาเบิ่งวิวตัวนี้งามเนาะ นี่มันเป็นสะพานเหล็กเก่าเขาบ่อนธรรมชาติเที่ยวบ่อนเที่ยวธรรมชาติเขา ให้คนมาอาบน้ำอาบในงามงามห้วยตัวนี้ งามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้ อืม เป็นวิวงามๆบ่อนนี่นะเขาเจ้าอาบน้ำนี่ คนก็ออกมาผ่อนคลายในช่วงโควิด เขาบ่ให้คนออกบ้าน ไปตลาดตะลีหลายแล้วก็ เขาก็เลยออกมาธรรมชาติมานั่งชมวิวซะ ส่วนน้อยคนจะออกมานี่ ออกมาข้างนอกผ่อนคลาย ช่วงโควิดอยู่บ้านหลายก็ปวดหัวเราก็มีทางไปหาเข้าป่าธรรมชาติไป มันก็ ผ่อนคลายไป เบิ่งเด้อต้นไม้พี่น้องงามงามหญ้า หญ้าออกดอก งามดอกไม้งาม ออกมาอาบน้ำ แช่น้ำเย็นๆก็งามอยู่เดะ คักอยู่เดะพี่น้อง พู้นน่ะ พวกนั้นนะเขาไปโดดสะพานลงเขาโดดสะพานลง งามเนาะพี่น้อง โอ้โห